ก็องค์พระเวสสันดร ขอสองกุมารไม่ได้กันใช่ไหม
ขอสองกุมารได้แล้วพามา ตามมันละพาวาริมสิงคอนกับสอง โอรสสู่บทนะพระจรเข้าสู่ นครกลัวเมียสาวจะคอย เงียบกันเลย
เป็นห่วงหม้อข้าว เมียสาวทั้งคนกลัวลำบากลำบน เนื้อพบกันมาเป็นปึ้งปึ้งเปิดกันไม่เจอเลยสิลูก เนี่ยพอมาร้องกรอนใหม่เข้า พวกท่านก็ไปกันไม่เป็นเฮ้ยได้ก็ได้เท่ากันนะเว้ยอย่างเงี้ยผมก็เหนื่อยลูกเดียวดิ
สู้เขาสู้
โอ้ไม่เกรงใจเขาเลี้ยงนิโคนะไม่ใช่แรงเกอร์นะลูก ตายเลย เอางั้นเอาเอาเนื้อที่ร้องได้เอา
เป็นห่วงหมอข้าวเมียสาว ทั้งคนเดียวลำบากลำบนน่ากลัวเขาจะคมคืน
ว่าโบราณว่าไว้ทำไมกลับคืนสามวันเป็นอื่น ที่จากเมียมา ในพระบาลี เอาเอาเนื้อเนี้ยเอาเอาเนื้อที่ได้กันเนี่ยเอาไปเอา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 เนื้อนี้ เดี๋ยวเขามา
ใน พระ
มางานหน้าเขาเปลี่ยนเนื้ออีกนะ เดี๋ยวตามไปไม่ทันเดี๋ยวเดี๋ยวพวกท่าน
เดี๋ยวผมเอาเขียนตามมา
กูปิดเสียใจนู่นอุตส่าห์เจ๊หมวยโยมพี่สมนึกตามมาจากนู่นน่ะบางแคอะ
โอ้มาไกล
อุตส่าห์มานั่งให้กำลังใจน่ะ
ไกลมาจากบ้านพักคนชราไงโอ้ย
นั่นน่ะเออน่ะปากมึงอ่ะเออ
ให้ติ๊บสักหน่อยเถอะ
นะเออ
เอาก็บางแผลเอา
นี่แหละ นี่แหละเทศอย่างนี้แหละ
ขอโทษจ้า
เออจ้าเดี๋ยวเดี๋ยวจะทู
ฝันไม่ได้มานี่นะโยม
เห็นเมื่อวานก่อนนี้ไปเทศ
ทำไมอ่ะ
ที่อยุธยาได้รองเท้ามาข้างไม่ใช่เหรอ เออเดี๋ยวเทศคืนนี้ผมว่าน่าจะได้ข้างได้ครบคู่ดีนะ
พอดีเขากู้
เออเออเออลูกศิษย์ลูกศิษย์
อ๋อ
มีงานวัดช่วยเหลือตลอดเลย
ครับผม
เป็นเศรษฐีบางแควันนี้มาก็บอกเดี๋ยวถ้าเทศดีเขาจะมาให้รางวัลเนนะคนละสองร้อยถ้าเทศไม่ดีเขาก็จะไม่ขึ้นมาให้เห็นหน้าเลยล่ะ
ฮะ
เดี๋ยวถ้าเกิดเราแหลกกันดีนะเดี๋ยวเจหมวยจะไปคั่วข้าวโพด
อืม
ก็เจหมวยคั่วข้าวโพดอร่อยอ่ะ
อ๋อ
ใช่ใช่ก็ทำอร่อย
เอาไปกินพรุ่งนี้อะ
ในพระบาลีคำพีร์กล่าวไว้